โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา อะระหังวะตะโสภควา อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธวะตะโสภควา อิติปิโสภควา วิชาจรณะสัมปันโนวะตะโสภควา อิติปิโสภควา สุคโตวะตะโสภควา อิติปิโสภควา โลกวิทูวะตะโสภควา อะระหันตังสรณังคัจฉามิ อะระหันตังศิรสานะมามิ สัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ สัมมาสัมพุทธังศิรสานะมามิ วิชาจรณะสัมปันนังสรณังคัจฉามิ วิชาจรณะสัมปันนังศิรสานะมามิ สุขตังสรณังคัจฉามิ สุขตังศิรสานะมามิ โลกวิทังสรณังคัจฉามิ โลกวิทังศิรสานะมามิ อิติปิโสภควาอนุตตโรวัตโสภควาอิติปิโสภควาปุริสธรรมสารถิวัตโสภควาอิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานังวัตโสภควาอิติปิโสภควาพุทโธวัตโสภควาอนุตตลังสรณังคัจฉามิอนุตตลังศิลสานะมามิปุริสธรรมสารถิสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารถิศิลสานะมามิสัทธาเทวมนุสสานังสรณังคัจฉามิสัทธาเทวมนุสสานังศิลสานะมามิพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังศิลสานะมามิอิติปิโสภควา อิติปิโสภควารูปขันโท อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโน อิติปิโสภควาเวทนาขันโท อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโนอิติปิโสภควาสัญญาขันโท อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโนอิติปิโสภควาสังขารขันโท อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโนอิติปิโสภควาวิญญาณขันโท อนิจจลักขณปารมิจะสัมปันโน อิติปิโสภควาปฐวีธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาเตโชธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวายโยธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาอากาสธาตุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาวิญญาณธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจักกวาลธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจาตุมหาราชิกาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตาวติงสาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา ยามาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตุสิตาธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นิมมานรตีธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปะละนิมมิตวสวัตตีธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควากามาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควารูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรูปาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโลกุตละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปฐมฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาทุติยฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาตติยฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุตถฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปัจจมฌานธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากาสานัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาวิญญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอากินจัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาเนวสัญญานาสัญญายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาปัตติมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคามิมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคามิมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหันตมัคคธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาโสตาปัตติพละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาสกิทาคามิพละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาคามิพละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอะระหันตพละธาตุสมาธิญาณสัมปันโน กุศลธรรมาอิติปิโสภควาอะอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิชัมพูทีปัญจะอิสโลกุศลธรรมานะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธานะมามิหังอาปามะจุปะทีมะสังอังขุสังวิทาปุกยะปะอุปสะชะสะเหปาสายะโส โสโสสะสะอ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 ะนิเตชะสุเนมะภูจนาวิเว อะสังวิสุโลปุสะภุพะอิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาจิตติวิอัตถิอิติปิโสภควาอะละหังอะอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสาโพธิปัญจะอิสโลธัมมากุศลธัมมานันทวิวังโกอิติสัมมาสัมพุทโธสุขลาโนยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิจตุมหาลาชิกาอิสโลกุศลธัมมาอิติวิชาจรณสัมปันโนอุอุยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิตาวติงสาอิสโลกุศลธัมมานันทปัญจะสุขโตโลกวิทูมหาเอโอยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิยามาอิสโลกุศลธัมมาพรหมาสัทธะปัญจสัตตะสัตตาปารมีอนุตตโล ยมะกะขะยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิตุสิตาอิสโลกุศลธัมมาปุยะปะกะปุริสธรรมสารถิยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามินิมมานรตีอิสโลกุศลธัมมาเหตุโปวะสัทธาเทวมนุสสานังตถายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิปะละนิมมิตวสวัตตีอิสโลกุศลธัมมาสังขารขันโททุกขังภควตายาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิพรหมาอิสโลกุศลธัมมานัตถิปัจจยาวินะปัญจะภควตายาวะนิพพานังสรณังคัจฉามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะพุทธิลาโภกลากะละกนาเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลู สวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะวิติวิติวิติมิติมิติมิติจิตติจิตติวัตติวัตติมายสุสุวัติโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจักกวัตติสาวังมหาจักกวัตติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสีสาวังมหาอิสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริสสาวังมหาสัพปุริสสาวังพุทธสาวังปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพสิทธิวิชาทลานังสาวัง สัพพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุสาวังคุณังวชะพลังเตชังวิริยังสิทธิกัมมังธัมมังสัจจังนิพพานังโมกขังคุยหกังทานังสีลังปัญญานิขังปุญญังภาคยังยะสังตัปปังสุขังสิริลูปังจตุวีสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุหุลูหุลูหุลูสวาหายะนะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาลูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนะโมอิติปิโสภควานะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาลูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนะโมสวากขาโตภควตาธัมโมนะโมสังฆัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาลูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนะโมสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆวาหะปริตตังนะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวตัสสะหาโยนะโมอุอะมะทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอะมะอาวันทานะโมพุทธายะนะอะกะตินิสรณอาละปะขุทังมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตา กราบสามครั้ง ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภา ตันหังกลาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิทิภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิทิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาละกัสสโปเถโล มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานาลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินสาวกา เอตาสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา ละตนังปุละโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทชักขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมละปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาละสันทิตา ชินา นานาวรสังยุตตา สัตตปากาละลังกตา วาตปิตาทสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุละโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จลามิชินะปัญชเลติ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ คลุปิจะกิตติมันตัง มะอะอุ โอมพยาครุฑรุดรุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณเจริญ ณมั่นคง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พยาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พยาครุฑยันติ อภิปูยาจามิ พยาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณปัจจโยโหนตุ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชาชิกา ยักขพันตา พัทภูลิโต เวสสะภุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทธิโย พุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ อิติบูชาจะมหาราชา สัพพะเสนหา อะระหังสัมมา สัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ วิสันติตถาคโต วิสันติอวทารณะ วิสันติภิกขุ อาคะจัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิปะริตะละอัมหะปัสสวติอธิปัจจะปายะจะนิรันตระ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจของพระรัตนตรัย อินทร์ พรหม ยม ยักษ์ เทวดาอารักษ์ นาค ครุฑ คนธรรพ์ ท่านเจ้าที่ เทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า จงบันดาลเปิดทางให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าเคยสร้างแต่อดีตชาติจงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรที่เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ขณะนี้เวลานี้ และขอบุญเก่ามาเปิดทางให้สว่างไสว อำนวยชัยโชคลาภมหาโภคา มหาลาภะณชาลิติ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ